หน้าถัดไปนะครับ หลังจาก ตัว title นะครับ คือชื่อนะครับ purpose ก็คือ วัตถุประสงค์ของ standard นะครับ แล้วก็ขอบเขตของ standard นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุด ของ standard เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นคำนิยามนะครับ definitions ก็จะเป็นคำนิยามของคำศัพท์ต่างๆที่ ใช้ใน standard นะครับ อันนี้มันเป็น format พื้นฐานของ ASHRAE Standard นะครับ มันก็จะไล่แบบนี้แหละ ก็จะมีตัวชื่อมันวัตถุประสงค์ของ standard นั้นๆ ขอบเขต แล้วก็คำนิยามของคำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้ใน ในเอกสารนะครับ อันนี้ตัวนิยามก็จะอยู่ใน section ที่สามนะครับ นิยามที่สำคัญที่สุดนะครับ สองคำนะครับ ก็คือ คำว่า data center แล้วก็คำว่า computer rooms นะครับ ก็จะมีตัว คือเราเรียกทับศัพท์อยู่แล้วเนาะคือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยนี่อาจจะเรียกศูนย์ข้อมูลอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะเรียกว่าห้องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเรียก ทับศัพท์น่าจะ เข้าใจเหมือนกันแหละนะ ก็มีตัว Data Center กับ Computer Room นะครับ ไอ้เส้นแบ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดดิกนะอันนี้เดาเอานะครับ เห็นคำว่า line ตัวเนี้ย ที่แปลว่าเส้นน่ะ delineation แล้วก็ลองอ่านจากแบบอ่านจากตัว บริบทอะคำนี้ก็น่าจะเหมือนกับเส้นแบ่งนะครับ ตัวเส้นแบ่งเนาะ เส้นแบ่งนะครับที่ แยกระหว่าง สองสองกลุ่มนี้นะครับสองกลุ่มนี้ก็คือ Data Center กับ Computer Room เนี่ยเส้นแบ่งของมันเนี่ย เป็นผลมาจากนะครับ การร่วมมือกัน ระหว่าง คณะกรรมการชุดนี้นะครับ เอส เอส พี ซี เก้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอส พี ซี เก้าสิบจุดสี่ นะครับก็มีกรรมการสองชุดเนี่ยเขาทำงานร่วมกัน แล้วก็ กำหนดนิยามว่าไอ้สองคำนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เออผมลองไปย้อนฟังคลิปที่อัดก่อนหน้านี้นะผมพูด เก้าสิบจุดหนึ่ง เก้าสิบจุดสี่ สลับไปสลับมาเนี่ยเนาะ ก็ เวลาเวลา เวลาฟังทบทวนเวลาดูอะไรอย่างนี้ก็ ดูแล้วกันนะว่าไอ้ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ตรงนี้มัน เก้าสิบ จุดอะไรกันแน่นะ ตัว เอส เอส พี ซี กับ เอส พี ซี เนี่ยมันก็เป็นคณะกรรมการของ ของโครงการที่เขา พัฒนาพวกมาตรฐานอันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูตัวย่อนะว่า เอส เอส พี ซี กับ เอส พี ซี ย่อมาจากอะไรนะครับ เอ่ออ่าเนี่ยตรงกลางหน้าตรงกลางจอเนี่ยนะครับ เอส พี ซี เนี่ยย่อมาจาก Standard Project Committee นะครับ ก็เป็นคณะกรรมการโครงการที่ทำ Standard อันนี้นะครับ ส่วนอีกคำหนึ่ง เอส เอส พี ซี เนี่ยมันคือคำเดียวกันแหละ Standard Project Committee แต่ว่ามีคำว่า standing โผล่มาข้างหน้า ก็เข้าใจว่า standing มันอาจจะเป็นตัวขยายว่า ว่าเป็นกรรมการที่ยังยังทำงานอยู่ standing เนาะก็ยังยังคงคงมีสถานะเป็นกรรมการอยู่ประมาณนี้เนาะเดานะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบมาทีหลัง แต่ว่าเอาเป็นว่า เอส เอส พี ซี หรือว่า เอส พี ซี เนี่ยก็หมายถึงกรรมการที่ทำมาตรฐานนี่แหละเขาก็ตกลงกันนะครับเอ่อเขาตกลงกันว่าไงนะครับเขาตกลงกันว่า computer room เนี่ยห้องคอมเนี่ยนะก็นิยามว่าเป็นห้องหรือว่าส่วนของอาคารที่ทำหน้าที่เอ่ออ่าไม่ใช่ที่ให้บริการภาระของอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่าหรือเท่ากับ สิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือ ยี่สิบ วัตต์ต่อตารางฟุตนะครับอ่ะถ้าเป็น computer room ก็คือโหลดในห้องโหลดของอุปกรณ์ในห้องนั้นๆต่ำกว่า สิบ กิโลวัตต์ ส่วน Data Center เนี่ยในทางตรงกันข้ามนะ on the other hand นะครับ อันนี้ก็เป็นสำนวนนะฟังปุ๊บต้อง get ทันทีว่า on the other hand ก็คือเหมือนกับในในอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ถ้าแปลตรงตัวก็คืออีกมือหนึ่งใช่ไหม on the other hand มือมือเรามีสองมือพอเราพูดถึงมือหนึ่งไปแล้ว the other hand ก็เป็นมืออีกมือหนึ่งที่เหลือเงี้ยนะครับเอ่อในในอีกในอีกด้านหนึ่งนะครับเอ่อ data center เนี่ยก็นิยามว่าเป็นห้องหรืออาคารหรือส่วนของอาคารนะ thereof นี่มันน่าจะเป็นกึ่งกึ่งภาษากฎหมายหน่อยนะ thereof ก็หมายถึงไอ้สิ่งที่นี่แหละพูดมาแล้วเนี่ยห้องหรืออาคารหรือส่วนของห้องหรืออาคาร ซึ่งรวมถึงห้อง computer room ด้วยนะ ที่เอ่อได้รับบริการจากไอตัวระบบของ Data Center ซึ่งรองรับโหลดของอุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยที่ใหญ่กว่า สิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า ยี่สิบ ฟุตเอ่อยี่สิบ วัตต์ต่อตารางฟุตนะครับ ก็เท่ากับว่าเส้นแบ่งอยู่ที่ สิบ กิโลวัตต์ ถ้าน้อยกว่าเท่ากับนะครับ ดูคำด้วยนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ สิบ กิโลวัตต์ อันนั้นเราจะเรียกว่าเป็น computer room แต่ว่าถ้ามากกว่า สิบ กิโลวัตต์นะอันนั้นเราเรียกว่า Data Center นะครับ เขาเขียนว่าแล้วทำไมไอ้การแยกแยะอันนี้มันถึงสำคัญนะนะครับ distinction เนี่ยก็คือ ก็ถ้าสองคำในย่อหน้าเดียวกันก็มีคำที่ความหมายคล้ายกันอยู่ตรงนี้นะการแยกหรือการแบ่งหรือเส้นแบ่ง ทำไมการ นิยาม ให้มันต่างกันนี่มันถึงสำคัญนักนะครับ เพราะเพราะว่าห้องคอมพิวเตอร์เนี่ย มันยังอยู่ใน มันอยู่ยังอยู่ภายใต้การ ตรวจสอบนะครับของ Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง ในขณะที่ Data Center เนี่ยมันถูก ครอบคลุมไปเรียบร้อยแล้วนะครับใน Standard เก้าสิบจุดสี่ อืม แป๊บหนึ่งนะ เก้าสิบจุดสี่ เป็น เอส พี ซี แต่ว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง เป็น เอส เอส พี ซี คำหน้านี่คือ standing ใช่ไหมแปลว่า แปลว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง มันยังไม่นิ่งอ่ะเนาะแต่ว่าไอ้ เก้าสิบจุดสี่ มันนิ่งไปแล้วเขาก็เลยต้องนิยามว่าอ่ะในเมื่อ เก้าสิบจุดสี่ หรือ Data Center มันจบไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องนิยามให้ชัดเจนว่า อะไรที่ใหญ่กว่า สิบ กิโลวัตต์เนี่ยถือเป็น Data Center แล้วกัน ส่วนที่เล็กกว่านั้นเนี่ย ให้ย้อนกลับไปดู เก้าสิบจุดหนึ่ง ซึ่งซึ่งมันยังไม่นิ่งนะครับ เอ่อ อย่างย่อนะครับ in short นะครับ อย่างย่อนะ เอ่อมันคือ โหลดหรือกำลังที่อุปกรณ์ ไอ ที มันใช้นะครับ แล้วก็ความหนาแน่นของอุปกรณ์ ไอ ที เนี่ย ที่มัน เป็นตัว เอ่อ demarcation นะครับ เป็นเส้นแบ่งนะครับ เอ่อระหว่าง การใช้งานของ เอ่อ standard สองอันนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอิสระต่อกันนะ independent นะ แต่ว่า interrelated แต่ว่าก็ยังเกี่ยวมีการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอยู่นะครับ เเราเจอศัพท์คำว่าเส้นแบ่งหรือแบ่งแยกอะไรนี่นะสามคำเลยนะในย่อหน้าเดียวกันนะ demarcation เนาะ แล้วก็ distinction เนาะ แล้วก็ delineation นะครับ อันนี้แปลว่าแยกเส้นแบ่งทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะย่อหน้านี้จบแล้วนะ เดี๋ยวจะจะหยุดคลิปตรงย่อหน้านี้นะครับ มีอยู่สองสามประเด็นปิดท้าย เดี๋ยวผมไม่รู้จักคำนี้ purview นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดดินิดนึงนะ ให้รู้ไปด้วยกันนะครับ purview อันนี้ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย purview Meaning Purview คือขอบเขตที่เกี่ยวข้องนะครับอ๋อ purview นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่า review เนาะ purview นี่หมายถึงขอบเขตที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็แปลว่า อ๋อ โอเค ก็คือไอ้ตัว computer room เนี่ยมันยังอยู่ภายในขอบเขตหรือ scope ของ เก้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่า Data Center เนี่ยมันไปอยู่ในขอบเขตของ เก้าสิบจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ บทความของของอันนี้นี่ใช้ศัพท์แบบไม่ค่อยได้เจอหลายคำเหมือนกันนะเนี่ย คราวที่แล้วก็เป็น apprise เนาะที่แปลว่า tell หรือว่าแปลว่าบอกอะไรอย่างเงี้ยนะมาเจอคำว่า purview ที่มีความหมายเดียวกับคำว่า scope อีกเนาะแล้วก็เมื่อกี้ที่หยุดไปแวบหนึ่งเนี่ยก็คือกำลังคิดว่าเราควรจะอ่านย่อหน้านี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดู แล้วค่อยมาดูไอ้รูปนี้นะรูปนี้รูปนี้มันจะเป็นเหมือนกับดูว่าขอบเขตของ standard เก้าสิบจุดหนึ่ง กับ เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ มันมีตรงไหนที่แยกกันนะครับ แล้วก็มีตรงไหนที่มันคาบเกี่ยวกันนะ interrelated เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาพูดรูปนี้กันดีกว่าเนาะนะครับ แล้วค่อยไปอ่านต่อตรงเนื้อความนะครับ